สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับมิสเตอร์วีผมจะพามาเปิดดูเจ้ากล่อง DJI Mavic 2 Enterprise Dual นะครับ ในกล่องมันมีอะไรกันบ้าง ตัวที่เด็ดของมันคือกล้องตัวจับความร้อน เรามาเปิดดูพร้อมกันเลยครับ มาแล้วนะครับ ไปตัวนี้เราก็เจอกับเจ้านี่ครับ hard case นี่โยนให้ ก็เปิดมาปุ๊บ ก็จะมีตัวโลโก้ของ Mavic นะครับ พร้อมกับตัวแผ่นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวรายละเอียดต่างๆ มา เรามาดูว่าข้างในเขาให้อะไรเราบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเจอชาร์จของอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่อง อุปกรณ์ข้างในเจ้าตัวนี้ก่อนเลยเพจของเรานะครับ เป็นตัว Mavic 2 นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้มันได้รับการอัปเกรดให้เป็นตัว Enterprise นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มมาจากตัว Mavic 2 ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นเจ้าโดรน Mavic 2 Enterprise Dual นะครับ ที่เรียกสั้นๆว่า M2ED นะครับ ตัวนี้คือตัว speaker นะครับ ก็จะเป็น option ที่ใส่กับตัวเจ้าโดรนตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวสปอตไลท์นะครับ ตัวล่าสุดก็จะเป็นตัวเป็นไฟ beacon เป็นไฟแฟลชระยะไกลได้หลายกิโลเลยนะครับ ต่อมานะครับ smart remote นะครับ ปกติรุ่นธรรมดาที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็นตัวรีโมทที่เป็น standard remote เราจะต้องใส่สมาร์ทโฟนเพื่อที่จะลงแอปแล้วก็ใช้ แต่เจ้าตัวนี้เปิดใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใบพัดให้มา 1 ชุด 2 ชุด ก็มีสำรองมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ข้างในก็น่าจะเป็นตัว CW ครับกับ CCW ต่อมาจอยสติ๊กสำรองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเจ้ารีโมทนี้ก่อนเลยจอยสติ๊กสำรองหน้าตาเป็นยังไง มันอยู่ในถุงครับ นี่อันนี้มันจะมีตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ2ตัว นี่เราก็จะทำการใส่รีโมทแล้วก็เขามีตัวสำรองมาให้นะครับ อันนี้คู่มือมีหลายเล่มอยู่ในนี้เลยตัวนี้เป็นตัวสำรองเหมือนกัน เป็นตัว cover ก็จะคือเจ้าตัวนี้ครับ มาให้สำรองเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดชาร์จ ก็จะมีหัวชาร์จที่เป็น USB แล้วก็เป็นตัว Micro USB มาพร้อมกับสาย USB นะ แล้วก็ต่อมาที่เป็นแบบ Type C ตัวนี้จะเอาไว้ชาร์จรีโมท รีโมทเป็นแบบ Type C แล้วก็เป็นปลั๊ก AC คู่กัน โอเค พร้อมกับหัวกรณีที่เราใช้กับเป็นปลั๊กปกติ แล้วก็เราจะต่อตัว USB ก็จะเป็นหัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ หมดแล้วครับ เดี๋ยวมาประกอบใช้งานกันนะครับ